ชุดที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารสวมใส่
อ่า
ไปในวันเปิดทักก้า
ค่ะ
ที่ไปกับคุณทักษิณคุณทักษิณมาด้วยนะ
คุณ ใช่ใช่วันแรก
ถูกไหม
ค่ะ
นายกเศรษฐามาเปิด
ค่ะ
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็มาในชุดนี้ คุณทักษิณก็มาดูงานด้วย นี่ยังไม่ได้ให้ดูภาพนะ พ่อลูกก่อนที่เขาจะแยกกันเขามีการกอดหอมแก้มนะ เอาจริงๆนี่ชุดนี้นี่แหละท่านผู้ชมเห็นไหม กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ในสื่อสังคมออนไลน์ และไปกระทั่งในส่วนของอดีตสสก็มีนะ คุณอมรัตน์อ่ะคุณเจี๊ยบอ่ะ
อ๋อ ที่บอกให้เปลี่ยนดีไซเนอร์ด่วน
คือประเด็นนี้ก็ร้อนแรงเพราะคุณเจี๊ยบเนี่ยเขียนว่ายังไง
เปลี่ยนตัวดีไซเนอร์ด่วน
เนี่ยท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ถ้าพูดถึงในโซเชียลนี่ไปกันใหญ่เลย อันนี้คุณเจี๊ยบยังมองในมุมว่าเปลี่ยนตัวดีไซเนอร์อาจจะหมายถึงการออกแบบหรืออาจจะไม่เหมาะกับคนใส่ไหมหรือไม่ยังไง อาจแต่ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์แม้จะดูเดือด แต่ในโซเชียลนี่ท่านผู้ชม ถึงขนาดเอามาเปรียบเทียบกับพรมเช็ดเท้านะ
ค่ะ เนี่ย บอกซอฟต์พาวเวอร์ลำดับต่อไป
นี่ นั่นทำให้เรื่องนี้ ถ้าลุกลามบานปลายต่อไป ท่านผู้ชม เราต้องอย่าลืมนะ คนอีสานเนี่ย คือการเมืองเนี่ยเข้าใจได้ว่ามันพุ่งเป้าไปที่ตรงไหนอย่างไร แต่ต้องไม่ลืมเป็นอันขาดว่าคนอีสานเนี่ยท่านผู้ชม เขามีความภาคภูมิใจนะ มันเกิดประเด็นขึ้นมาสิ เพราะอะไร เพราะ กรณีนี้ คนออกแบบชื่ออะไรนั้นน้องไบร์ท
คุณธราทคุณธารากรคำทรค่ะ
คุณธราธรซึ่งเป็นอายุเพียงยี่สิบเจ็ดปีนะ
ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะเธอ
เป็นคนที่ขอนแก่นแล้วก็ทำงานร่วมกับชุมชนที่อำเภอชนบท
ใช่ค่ะ คือเธอเป็นคนขอนแก่น พูดง่ายๆเป็นคนอีสานน่ะ
อืม
แล้วเธอก็มาเป็นดีไซเนอร์ จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำแบรนด์ผ้าไหมร่วมกับชุมชน อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
นี่ แล้วโจทย์ที่ได้รับมาเนี่ยมันยากเธอเล่าที่มาที่ไปว่าอาจารย์คณะสถาปัตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือโจทย์เนี่ยต้องนำผ้าซึ่งเป็นผ้าจากอีสานทั้งหมดเนี่ยค่ะ ให้เอามารวมอยู่ในชุดเดียว
สี่อย่างนะ
ให้เอามารวมอยู่ในชุดเดียว อันนี้คือโจทย์ ทีนี้เธอก็พยายามมองลักษณะเด่นของผ้าแต่ละชนิด
อืม
แล้วเธอก็เล็งเห็นว่าผ้าเบี่ยงคือผ้าสบายเล็กๆที่พาดหน้าอกของชาวอีสานนะคะ
อืม
ในหลายๆกลุ่มชนในชาติพันธุ์หลายๆชาติพันธุ์เขาก็จะมีการใช้ผ้าเบี่ยงที่มันเป็นลักษณะที่แตกต่างกันไป
อืม คือที่เห็นข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผ้าเบี่ยง
ใช่ ให้มาแทนผ้าเบี่ยงคุณผู้ชมคงนึกออกอะผ้าเบี่ยงที่ชาวอีสานมักจะนิยม
อ่าผ้าเบี่ยงตรงไหล่อ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงเอวใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ขนาดเดียวกันชนิดของผ้าเนี่ยมันยากนะ
มันมีทั้งผ้าไหม ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าแพรวา แล้วก็ผ้าย้อมครามค่ะ
ซึ่งผ้าและประเภทเนี่ย
มันจะมีลักษณะกับการเอามาใช้งานที่แตกต่างกัน
เธอมีหน้าที่ที่จะชูเอกลักษณ์เธอเป็น แอล จี บี ที นะ
เธออยากจะชูเอกลักษณ์ของผ้าทั้งหมดให้ออกมาอย่างครบถ้วนนะคะ ดังนั้นชุดที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าการ patchwork ก็คือการใช้ผ้าไหมมัดหมี่ผสมกับผ้าคราม เพื่อให้ได้เป็นลักษณะของเส้นสายหรือหมี่ขั้น เหมือนผ้าถุงของชาวอีสาน
อืม
เสร็จแล้วก็มาทับด้วยสบายแพรวา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานอีกครั้งหนึ่ง
อืม นี่ฮะ
นี่ค่ะ มันจึงออกมาเป็นชุดนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้น เธอบอกเลย ไอ้ที่บางคนไปใช้คำว่าเอาผ้าขยะหรือพรมเช็ดเท้ามาทำ
อันนี้เป็นคำที่หนักและคำที่แรงสำหรับเธอพอสมควรค่ะ
แต่เธอก็น้อมรับนะ
เพราะว่าก็ไม่ได้นำเสนอไปในลู่ทางนั้นหรือในแบบนั้น
นั่นแหละฮะ การเมืองก็ร้อนแรงอย่างที่ว่าคือมันก็
คือเธอบอกว่าถ้า
คือถ้าวิจารณ์วิจารณ์ว่ามันไม่สวยอะไรยังไง ผมว่าปกติเลยนะ
คือ คือเธอบอกว่าถ้าตัดเรื่องการเมืองออกไปอะค่ะ แล้ววิพากษ์วิจารณ์การออกแบบของเธอเนี่ย อันนี้เธอแบบพร้อมจะยอมรับ แต่อันนี้มันก็ต้องยอมรับว่ามันมีการเมืองเข้ามาปนอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
อืม
ค่ะ
ในมุมของผู้ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเองก็รู้สึกว่าคำนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็แรงพอสมควร แต่ว่าด้วยตัวเราเองอ่ะเราไม่ได้นำเสนอในลู่ทางนั้น หรือว่าในรูปแบบนั้นก็ก็ก็เป็นงานดีไซน์ก็มีทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างหลากหลาย เราก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปโฟกัสหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญที่จุดนั้น แต่ว่าเราก็ให้ความสำคัญกับงานเราตามตามแรงบันดาลใจที่เราได้นำเสนอไปอะไรเงี้ยค่ะให้ได้มากที่สุดเป็นเหมือนความเป็นเขาเรียกว่า represent ความเป็นอีสานให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าโจทย์ที่ได้มาก็ค่อนข้างยาก เราก็อยากจะชูของ ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของอีสานเนี่ยทั้งหมดอย่างครบถ้วนด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ต้องต้องขอบคุณพี่ๆชาวชาวโซเชียลเหมือนกันมีทั้งคำติคำตำหนิแล้วก็คำชมเองขอน้อมรับทุกสิ่งไว้แล้วก็ขอพัฒนาแล้วก็ทำงานงานดีไซน์ต่อไปของตัวเองให้ออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันค่ะสำหรับตัวเองก็รู้สึกว่างานดีไซน์มันค่อนข้างที่จะหลากหลายมันจะมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบแต่ว่าถ้าหากเราวิจารณ์หรือวิเคราะห์ใน ในพื้นฐานของความเป็นกลางเราก็จะเจอสิ่งที่สามารถพัฒนาต่อได้หรือว่าสามารถนำไปสู่สิ่งที่ดีได้มากกว่าการให้คำตำหนิหรือว่าให้คำแบบด้อยค่าเพราะว่า ในหนึ่งกระบวนการหรือการทำงานในชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้เริ่มแค่เราคนเดียวมันมีคนที่อยู่ต่อจากเราหรือคนที่มีอยู่สูงกว่าเราอะไรเงี้ยค่ะมันทุกคนอาจจะโดนผลกระทบมากหรือน้อยหรือบางคนอาจจะรับได้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงสำหรับคนที่เขารับไม่ได้แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะหรือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำขึ้นมามันก็ต้องมีคนที่ชอบหรือไม่ชอบไม่ไม่ท้อเลยค่ะก็ก็คงยังจะทำงาน เหล่านี้ทำงานแบบนี้แล้วก็ยังทำงานกับชุมชนต่อไปค่ะ
นี่คือคนอีสาน ซึ่งอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าพูดจริงๆนะ น้องดีไซเนอร์เธอก็บอกยินดีที่จะรับฟังความคิดความเห็นใช่ไหม อย่างน้อยถ้ามองแบบเป็นกลาง อะไรก็สามารถอาจตรงนี้ไม่ดีไงเดี๋ยวไปพัฒนาใหม่ต่อยอด ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้คือมุมเนี่ยอย่างที่ว่า อาท่านผู้ชมดูภาพที่เขาโชว์ในหุ่นเนี่ย
อืม
จะเห็นเลยนะ เป็นการผสมผสานผ้าสามสี่อย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะจะเอาคุณอะไรเอกลักษณ์ของคนอีสาน
ค่ะ
ผ้าเบี่ยงแล้วก็มีส่วนผสมคล้ายๆอะไรยังไงที่อธิบายออกมา
ผ้าเบี่ยง
ซึ่งมันไม่ใช่ผ้าปูพื้นเช็ดเท้าอ่ะ เออ ในมุมนึงเนี่ย การเมืองมันทำให้เกิดความรู้สึกถ้าปล่อยให้ลุกลามบานปลาย มันก็จะมีผลทางการเมืองเหมือนกันนะ และถ้าเราวิเคราะห์
อืม
ถ้ายังไปถึงขนาดนี้เนี่ย ก็คล้ายๆกับกรณีคุณเศรษฐา ใส่ผ้าขาวม้าใช่ไหม เออ คือทำไปทำมาเนี่ยมันก็จะมีคนอีสานจำนวนหนึ่งที่เขารู้สึกภาคภูมิใจจะสวยไม่สวยเขาจะรู้สึกว่าผู้นำประเทศเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ไปใส่ผ้าของเขาอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นึกออก
อ่ามันจะสวยหรือไม่สวยแต่ผลกระทบถ้าการเมืองมันแรงขนาดนี้อย่างที่ผมบอกมันก็โหดร้ายนะ อ่าอย่างที่ว่าเนี่ย มันก็มีประเด็นอันนี้ตรงไปตรงมาที่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์กัน และถ้าเรื่องอย่างนี้ถ้าลุกลามกันต่อไปเนี่ยน้องไบรท์ ใช่ไหม อ่า คือสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่เรามอง มันขึ้นอยู่กับว่าห้าปีสิบปีมันจะไปได้ไหม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ก็ขนาด ไอ้ถุง ถุงกระสอบอะ
อ๋อ ถุงสายรุ้ง
เออ
ยังไปแบรนด์ระดับโลกเลยค่ะ
เออมันไม่มีใครรู้ผมก็ไม่รู้ผมนี่มีความรู้น้อยมากและหลายท่านก็คงจะมีความรู้น้อยมากอย่างที่ว่านี่แหละน้องไบรท์แต่ถ้าเราดู ดูสวยนะดูแบบนี้ไม่รู้นะ เนี่ย
ค่ะ คือถ้าดูแบบนี้ก็ ก็ดู
อ่ะเอาเป็นภาพคุณแพทองเดินเดินอย่าเอาเป็นภาพนิ่งเอาตอนภาพเดินในงานน่ะ
เออค่ะ
ลองดู เพราะโดนมาหลายชุดแล้ว แล้วมันมีแนวโน้มที่จะลุกลามเป็นประเด็นเรื่องเครื่องแต่งกายขึ้นมามันโยงใยกับ เรื่อง วัฒนธรรมเนี่ย เนี่ย อ่ะ ว่าไปแล้วภาพคุณทักษิณกับอุ๊งอิ๊งหอมไปหอมมามียัง นี่ อ่านี่เป็นเป็นภาพตอนที่อยู่บนเวทีต้องเดินเดินเดินเวลาเดิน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 อายกเป็นตัวอย่าง นี่ก็เป็นประเด็นลุกลามพอสมควรนะแต่ก็เข้าใจว่ามีไม่มีใครเจตนาไปถึงขนาดนั้นเพราะตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นกระแสอีกทางหนึ่ง ในทำนองพุ่งเป้าไปที่ตัวอุ๊งอิ๊งเลย บอกชุดสวยแต่อยู่ที่คนใส่
ค่ะ เนี่ย
กลับมาอีกมุมหนึ่ง แต่ตอนแรกที่ออกมาเนี่ย พรมเช็ดเท้าเนี่ย
โอ้ อันนั้นก็จะแรง
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ เน่เน่เน่เห็นไหมเวลาเขาจากลากันนะ อ่ะคุณพ่อกลับบ้านไปก่อนเลยประมาณนี้นะ
ค่ะ
อิงจะอยู่ที่งานนี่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  อ่าดูความเห็นหน่อยเดี๋ยวจะได้ไล่ประเด็นต่อ เพราะหลังจากเรื่องนี้ วันนั้นวันที่กระแสร้อนแรงถึงขนาดพรมเช็ดเท้า ดูเหมือนจะเป็นคุณ อะไรนะ
คุณชนินใช่ไหมคะ
ชนิน
คุณชนินรุ่งธนเกียรติ ซึ่งคุณชนินเนี่ยบอกว่าในฐานะที่คุณชนินก็เป็นดีไซเนอร์เหมือนกันมองว่าชุดนี้สวย
ตกลงคุณชนินทำอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นดีไซเนอร์
เออ คุณชนินบอกว่าเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่ง ชอบชุดนี้ยังคุยกับสสท่านอื่นตอนที่เห็นพี่อิงใส่เลยว่าชุดวันนี้สวยมาก
อ่า อืม
ชื่นชมดีไซเนอร์นะครับ
อืม นี่ฮะ ขณะที่คุณเศรษฐาเข้ามาเม้นอีกทีหนึ่ง
ใช่
เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ก็คือแชร์
เจ้าพ่อพระขม้าเนี่ย
แชร์โพสต์ของคุณชนินนะคะ แล้วก็อ้าวขอดูโพสต์คุณชนินเมื่อกี้นี่ และคุณเศรษฐาก็เขียนสั้นๆว่าสวยครับ
เช่นเดียวกันตั้งแต่คืนวันเสาร์และถ้าผมจำไม่ผิด หลังจากกระแสพุ่งเป้าไปที่ดีไซเนอร์และเป็นคนตัดเย็บคนนี้เนี่ยน้องเนี่ยนะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอโพสต์ชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็เข้าไปเขียนนะ
ใช่ บอกว่า
อุ๊งอิ๊งแพทองธารก็เข้าไปเขียนเหมือนกัน
ขอบคุณ ชุดสวยมากค่ะ อิงดีใจมากนะคะที่ได้ใส่ ขอบคุณนะคะ
อืมอ่ะอย่างที่บอกไป คือถ้าวิจารณ์กันว่าสวยไม่สวยดีไม่ดี ผมว่าเรื่องปกติมากเลยนะ
อ่า เพราะความสวยของแต่ละคนบางทีก็มองไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน
แล้วผมคิดว่าดีไซเนอร์เขาอยากได้ด้วย
ใช่ คือมันเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง
มันเหมือนมีหลายมุมมองใช่ไหม
ค่ะ
เอออย่างที่ว่าเนี่ย แต่มันลามไปถึงขนาดพรมเช็ดเท้า
อืม
อ่าซึ่งพรมเช็ดเท้าเนี่ยจริงๆมันมีหลายสี เอาอะไรมาเปรียบก็ได้หมดอ่ะ มันเอาเศษผ้ามาเย็บติดกันอ่ะ
ค่ะ
แล้วใช้คำว่า อะไรขยงขยะอะไรเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม มันมีความดุเดือดอย่างที่ว่านะ อ้าว นี่ท่านผู้ชม และถ้าแนวโน้มยังเป็นอย่างนี้ต่อไปกรณีเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะ นี่ยังไม่นับกรณี นายกอันนั้นนี่เจ้าพ่อพระขม้าเลยจะบอกให้ นี่ไปได้อีกหลายผืนในรอบนี้
อาชายที่ท่านลงพื้นที่ไปภาคอีสานนะคะ
นี่คิวไม่มีต่างประเทศนะ นี่สะสมได้เยอะเลยเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ายังไปอีสานเนี่ยก็ยังไปได้พระขม้ามาเยอะเลย เห็นคุณยายร้องไห้อะไรเหรอ น้องไบร์ท
เออ ไม่เห็นแวบๆอยู่เหมือนกัน
วันที่ไปไหนอ่ะ เห็นยายนักข่าวการเมืองเราเขียนเข้ามาบอกวันก่อนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายดีใจแบบอีสานเนี่ยอันนี้อีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม อืม นี่เห็นไหมเจ้าพ่อพระกมาเลยเห็นไหมน้องไบร์ท
ใช่ ชาวบ้านก็ ให้ผ้าขาวม้ามาผูกที่เอวท่านนายกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
แล้วก็เนี่ยคล้องคอให้ท่านผูกเอวอย่างเงี้ยค่ะ มีคุณยายท่านหนึ่งร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้เจอนายก
ไหน หน้าหนึ่งอยู่ตรงไหนข่าวหน้าหนึ่งอ่ะ
บอกที่ผ่านมาไม่เคยมีนายกคนไหนลงมาในพื้นที่นี้เลย
คือเป็นอำเภอเล็ก
ใช่ อันนี้ตอนที่ท่านนายกเดินดูพื้นที่โครงการ เหมือนจะเป็น คือท่านนายกไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วที่ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีค่ะ
อืม
และท่านก็ฟังบรรยายสรุปใช่ไหมคะ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วที่บ้านสร้างบกตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรี
อืม
และนี่แหละค่ะช่วงบรรยากาศที่ท่านนายกเดินดูพื้นที่โครงการมีคุณยายท่านหนึ่งบอกเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีนายกคนไหนลงพื้นที่ตรงนี้แกก็เลยร้องไห้ค่ะ
อืม
ค่ะพี่น้องสิผูกผ้าขาวม้าให้ท่านนายก ค่ะอุ้ย
อ่า
ดีใจหลาย ค่ะ
จับมือท่านนายกก็บอกโอ๊ยท่านนายกมือนิ่มจังเลย
อ้าว เดี๋ยวติดตามดูกันต่อนี่มันโยงมาผมจะสืบ
เนี่ยให้เสื่อให้ผ้าขาวม้า
คำถามจริงๆเสือจะไปทำไม
เขาก็เหมือนอยาก
เอาไว้นั่งปูนั่งคุยกันใช่ไหม
ค่ะ
มอบเสือเลย เนี่ย มันสะท้อนอะไรรู้ไหม อันนี้ผมคิดว่าชาวบ้านเขาให้จริงๆเขามีอะไรที่เป็น
ค่ะ
อะไรของเขาเขาก็ให้เขาก็ภาคภูมิใจในสิ่งของเขาไง
ค่ะ ใช่อย่างเสื่อเงี้ย
แล้วมันก็จะโยงใยมาอย่างที่ว่า
ก็ต้องทอเองแน่ๆอยู่แล้วเอามาให้
และถ้าวันหนึ่งเกิดการเลือกตั้งมีใครไปปลุกในมุมกลับนะน้องไบรท์
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องระวัง
อ่า ก็คิดว่าแกนนำของพรรคอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้ หรือไม่ แต่อย่างที่ว่ามันดุเดือดจริงๆในยุคของโซเชียล การเมืองแบบนี้